สวัสดีครับวันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับผม ARJAN RAIN นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูที่สนามโกคาร์ทที่พัทยาตรงแหลมบาลีฮายนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมจะพาเด็กๆเนี่ยมาพักผ่อนในช่วงปิดเทอมพามาขับรถโกคาร์ทแล้วก็เราอยากนำบรรยากาศดีๆแบบนี้ถ่ายทอดให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้เห็นเผื่อใครจะพาบุตรหลานพาคนที่เรารักเนี่ยมาเที่ยวกันนะครับ นอกจากอาจารย์จะทำสายมูเตลูแล้วก็ยัง จะถ่ายทอดในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในครอบครัวด้วยนะครับ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง ใครที่มีโอกาสมาที่พัทยานะครับช่วงนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากคนเยอะมากแล้วก็ เศรษฐกิจกำลังจะกลับมาดีมากๆอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ครับ